สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาในช่อง Math BY Champion กันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบนานาชาติรอบ2 ปี 2566 ข้อที่ 22 ถึง 25 นะครับ เรามาเริ่มจากข้อที่ 22 กันเลยดีกว่า โจทย์บอกว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ABCD มีพื้นที่ 2,565 ตารางเซนติเมตร มีความยาวรอบรูป 800 เซนติเมตร ถ้าแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ABCD มีความยาวเพิ่มขึ้น 2 เซนติเมตร แล้วรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปใหม่นี้จะมีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร ก็คือโจทย์บอกพื้นที่กับความยาวรอบรูปมานะครับ พื้นที่กับความยาวรอบรูป ซึ่งของอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ มันก็จะมีสูตรหาอยู่ พื้นที่ผมให้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้กว้าง x หน่วย ยาว y หน่วย ครับ แล้วเราก็จะได้ว่าพื้นที่มันคือ 2565 x คูณ y เท่ากับ 2,565 และก็ความยาวรอบรูปก็คือ 2 คูณวงเล็บ x บวก y จะเท่ากับ 800 2x บวก 2y เท่ากับ 800 โจทย์ถามหา มีความยาวเพิ่มขึ้นก็คือเป็น x บวก 2 คูณ y บวก 2 จะเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็จะคูณกระจายยัดเข้าไปเลยครับ เริ่มจากนี้ก่อนเป็น x y บวก 2x บวก 2y บวก 4 เราก็จะได้ว่า x y นี้เราทราบอยู่นะครับ ก็คือ 2,565 เป็น 2,565 บวกกับผมเขียนผิดครับ 400 บวก 400 บวก 4 ก็จะได้เป็น 2,969 ถูกแล้วนี่หว่าอะไรวะ 800 เป็น 3,369 ตารางเซนติเมตรนะครับ 3369 cm กำลังสองตอบใส่หน่วยด้วยนะครับ มาข้อที่3กันเลย โอ้ ข้อนี้เป็นเลขาคณิตที่เราต้องวาดรูปเองนะครับ ก็ จะยากหน่อยๆสำหรับเด็กประถม โจทย์บอกว่ารูปสามเหลี่ยม ABC มีจุด B เป็นจุดกึ่งกลางด้านมี AC เป็นจุดกึ่งกลางด้าน AC จุด D อยู่บนด้าน BC โดยที่ 2 เท่าของด้าน BD ยาวเท่ากับ DC และ BC อ่านผิดแล้ว BE ตัดกับ AD ที่จุด F ถ้ารูปสี่เหลี่ยม DCEF มีพื้นที่ 60 ตารางหน่วย แล้วรูปสามเหลี่ยม ABD มีพื้นที่กี่ตารางหน่วย เราก็จะวาดรูปสามเหลี่ยมมารูปหนึ่งก่อนยังไงก็ได้ ก็คือผมจะวาดฝั่งนี้ละกันมันอยู่ใกล้มือผมดี ไม่เป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมดีๆรูปหนึ่งอ่ะแล้วผมก็ตั้งชื่อให้มัน เป็น A B แล้วก็ C E เป็นจุดกึ่งกลางด้านประมาณครับประมาณตรงนี้คือจุด E จุด D อยู่บนด้าน BC แล้วก็ BD อ๋อก็คือเช่นว่าBD ยาว1 IDC นี่ก็จะยาว2นะครับ ก็แสดงว่า จุด D ต้องค่อนมาทางฝั่งนี้ ก็จะประมาณตรงนี้ D ล็อก แล้วก็เขียนไว้ก่อน ค่อยเขียนก็ได้เนาะ BE BE ตัดกับ AD เฮ้ย ทำไมไม่เชื่อฟังวะ อ่ะได้ละ ที่จุด F ได้ละได้ละ ถ้ารูปสี่เหลี่ยม D E D C E F ก็คือรูปนี้ อะไรเนี่ย รูปนี้ มีพื้นที่60ตารางหน่วย โอเค อย่างแรกนะครับ เขาบอก อัตราส่วนด้านมาแบบนี้ผมมั่นใจเลยว่า ต้องใช้ ความรู้เรื่องสามเหลี่ยมจุดยอดร่วมแน่นอน และเราไม่รู้ความยาวด้านนะ ผมก็จะติดตัวไปก่อน เขาบอกว่า 2BD ก็คือไอ้นี้ จะเท่ากับ DC ก็คือ 2K เท่ากับ 2K ถูกต้องแล้ว แล้วก็ ยังไงต่อ มี จุดกึ่งกลางด้าน ผมก็จะรู้ว่าไอ้นี้มันเท่ากันอีก เชิบเชิบ แล้วผมก็จะลากเส้นเพิ่มนะ เพื่อใช้สามเหลี่ยมจุดยอดร่วมได้ จะลาก อันไหนเพิ่มดี มี2เส้นที่ลากได้ ผมขอเลือกเป็น CF ละกัน โค้งเสร็จเลยว่ะ นี่ ผมจะลากเส้นนี้ว่าผมเห็นว่าผมจะมาใช้ ตรงนี้ สองรูปนี้มันมีพื้นที่เท่ากัน แล้วผมก็จะมาใช้ตรงนี้ได้อีก อันนี้เส้นอันนี้เป็น 2A อันนี้เป็น A ก็สวยอยู่ สวยอยู่ ผมก็จะ ให้ เราไม่รู้อะไรเลยเนาะ เราก็จะกำหนดพื้นที่ไปเลย ก็คือ AEF มีพื้นที่เป็น A แล้วกัน และ อัตราส่วนด้านจะเท่ากับอัตราส่วนพื้นที่ อันนี้เป็น1ต่อ1ก็เลยเป็น A กับ A ส่วน DBF คือ B bird ละกัน แล้วก็อันนี้เป็น 2 B bird แล้ว ไอเรามาดูไอ รูปใหญ่เนี่ยครับ ไอ รูปนี้ กับรูปนี้ต้องมีพื้นที่เท่ากันนะครับ อันนี้ A A เจ้าแล้วก็คือรูปนี้ต้องมีพื้นที่เท่ารูปนี้ ก็คือ 3 B bird อ๋อ นี่ไง แล้วเราก็จะมาดู รูปนี้กับรูปนี้ แล้วก็ไปใช้อัตราส่วนที่ฐาน ได้เป็น2เท่า หลุดครับ หลุดครับ เราก็จะได้ว่า K ส่วน 2K เท่ากับเอาผมเลือก K อยู่ข้างบนนะครับ ฝั่งขวานี้ก็ต้องมาอยู่ข้างบนนะครับ เท่ากับ 4b ส่วน 2a บวก 2b อันนี้ตัดเหลือ 1 ส่วน 2ไอ้นี้ดึง 2 ออกมาได้นะครับ เป็น 2 คูณ 2b อันนี้ก็เป็น 2 คูณ a บวก b แล้ว 2 ก็ตัดเจ้าเจ้าได้ มันก็จะเหลือเป็น 2b ส่วน a บวก b แล้วก็ย้ายไปเลยครับ ย้ายข้างเป็นฝั่งขวาเป็น 4b อันนี้เป็น a บวก b a เท่ากับ 3b เราได้ครับ ผมลบที่ไฮไลท์เอาไว้เลยก็ได้ครับ เพราะว่าผมเขียนทับก็ได้เนาะ เป็น 3b นี่เป็น 3b นี่ไงครับ ทางปลดล็อกเรา DCEF 60 นี่ไง โอ้ 60 อย่างสวยหารลงด้วย แล้วก็จะเขียนว่า ก้ามปูนี้คือพื้นที่นะครับ พื้นที่ DCEF เท่ากับ 5b bird แล้วก็เป็น 60 เท่ากับ 5b bird b bird เดียวก็จะเท่ากับ 12 เขาถามอะไร ถามรูปนี้ A B D ก็คือ 4b bird หา 4b เท่ากับ question mark แล้วก็ 4 คูณ 12 เท่ากับ 48 โอเค ข้อนี้ก็ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่ทีนะครับ ข้อนี้ตอบ 48 ตอบหน่วยได้ครับ ตารางหน่วย โอเค สงสัยอะไรก็ถามผมมาได้ครับในเพจผมเลยเรามาต่อข้อที่ 24 เลยนะครับ ข้อที่ 24 โจทย์บอกว่าจำนวนกำลังสองคือจำนวนเต็มที่สามารถเขียนในรูปของผลคูณของจำนวนเต็มจำนวนหนึ่งกับตัวมันเองจงหาว่าตั้งแต่ 1 ถึง 2566 มีจำนวนนับทั้งหมดกี่จำนวนที่ไม่เป็นจำนวนกำลังสองแต่เลขโดดทุกตัวของจำนวนนับดังกล่าวเป็นจำนวนกำลังสอง ทฤษฎีจำนวนอะไร มาเราจะมาหาก่อนนะครับว่าตั้งแต่ 1 ถึง 2566 ที่มีเลขโดดเป็นจำนวน ผมจะมาเริ่มดูตรงนี้ก่อน เลขโดดทุกตัวเป็นจำนวนกำลังสองก็จะเป็น 0 1 4 9 แต่เราจะหาทุกตัวที่มีเลขโดดเป็นเจ้าเหล่านี้ระหว่าง 1 ถึง 2566 ก็ เราจะคิดเป็นหลักนะครับ หลักหน่วยเราจะได้3นะเพราะว่าเป็น0ไม่ได้10ก็ได้เป็น3คูณ4หลักแรกเป็น0ไม่ได้100ก็ อ่าก็แพทเทิร์นเดิมครับ นี่ก็เป็น3 12 12 4 4 8เท่าไหร่นะเนี่ย 6 409 2ใช่ไหม อืมใช่ครับ โอเค ทั้งหมดนี้เราจะรวมกัน ได้110 202 255จำนวนโอเค แล้วเขาถามว่าที่ไม่ใช่จำนวนกำลังสองผมก็จะทำการวางจำนวนกำลังสองที่ผม list เอาไว้ แล้วผมก็จะมาตัดกันเลยว่าตัวไหนที่ เขาไม่เอา เอาต้องเป็นทุกหลักต้องเป็นจำนวนกำลังสองนะครับ หนึ่งสี่เก้า สี่เก้า ร้อย ร้อยสี่สี่ อะไรกัน400 441ไปเรื่อยๆ900 1444น่าจะหมดแล้วนะครับ อ่าหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว 1,600โอเค เอ้ย อะไรของผมเนี่ยโห หลักสุดท้าย มันเป็นได้แค่หนึ่งครับ เพราะว่ามันคือ 2566ตอนเมื่อกี้เป็นแผ่นดินไหวนิดหน่อยครับ ขนาด1ลิตร 64ครับ โอ้โหสับเข้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้มาทบทวนมีเวลาเหนือก็ ไม่น่าผิดนะครับ รวมกันได้ 127จำนวน แล้วเราจะลบออกทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจำนวน เราก็จะเหลืออีก127ลบไป10เท่ากับ117จำนวน ก็24แล้วก็ตอบ117จำนวน ต้องใส่หน่วยด้วยนะครับ อ่ะ ข้อ25อู้โจทย์แบบนี้ผมก็ชอบอยู่นะ อืม แผ่น พวกนี้ผมว่าผมจะขยายสักหน่อย ให้ขนาดไอ้มันเท่ากับ2ช่องของไอ้ Good Note ผมอะผมจะได้แบบไล่ง่ายๆ โอ้เกือบเท่าแล้ว นิดเดียว มาประมาณนี้ครับ2เท่าของ อ่ะโอเค แผ่นพลาสติกใสรูปตัวทีขนาด5หน่วย 5ตารางหน่วย 1แผ่นสามารถวางได้4แบบดังรูปก็คือ พลิกนะครับ เป็นตัวทีพลิกซ้ายขวาแล้วก็ กลับหลังหันอะไรประมาณนั้น ถ้าแผ่นพลาสติกใสวางบน5ช่องของตาราง6คูณ6แล้วจำนวน ที่ถูกวางทับ ก็คือเราจะทำให้เลขที่ถูกวางทับมีผลรวมเป็น15ได้กี่วิธี ก็ผมจะวาดใหม่มาเลย วาดไอ้ นะผมให้สเกลมันเลยครับ2ต่อ1ประมาณนี้ไหมวะ5ตารางหน่วย อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอแต่งสักนิดนะครับ จะได้ตอนทำก็ได้ไม่ปวดขา เลื่อนไปเลื่อนมา อ่ะ เรามาเริ่มไล่จาก แบบแรก ทำสำเนา อ่ะมาเริ่มไล่จากนี้ก่อน อ่ะ ขนาดแบบ เล็กกว่าอีกอะ อะไรอะประมาณนี้อ่ะ ลบเลย อ่ะ ทำสำเนาอ่ะ ไอ้นี้ หนึ่งละ นับในใจไปก่อนครับ ยัง สอง ไม่ เกิน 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 เยอะเกินไหม สองอยู่เลยสามแล้ว น้อยไป น้อยไป สามเยอะไปเยอะไปเยอะไป สี่ อ่ะได้สี่แบบ ผมก็จะมา เขียนตรงนี้ก่อนสี่อ่ะ แล้วผมก็จะมา พลิกมันพลิกมัน ให้มันแบบพอวางได้ โอ้ยใจเย็นใจเย็น เออผมขอเอารูปด้านขวาก่อนแล้วกันในผมก็ ทำแบบนี้มาละอ่ะ เริ่มจากแบบนี้ก่อน เกิน เกินน้อยไป เกิน เกิน หนึ่ง สอง เยอะไป ห้าสองสองสอง เยอะเกินสอง สอง ยังสองอยู่ สาม สี่ สี่สี่สี่อ่ะ ได้ สี่เหมือนกันครับถ้าเกิดว่าใช้เซนส์นะก็สี่ไปให้หมดเลยตอบ12มั้งนะ ไอ้นี้ผมเดานะ อาจจะผิดก็ได้ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะหลอกแหละ มันน่าจะหลอกมาตรงตัวท้ายๆว่าแบบให้เด็กมันเชื่อว่า เอ๊ะใช่แน่เลยอัตราส่วนแบบนี้ สี่สี่สี่ อ่ะ มาไล่กันต่อ ไอ้นี้ หนึ่ง ไม่ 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 สอง ไม่ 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 สาม ไม่ ไม่ อันนี้สามนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไล่ผิดก็ผมใส่ผิดแล้วอ่ะ สลับกันหมดแล้วอ่ะอันนี้สาม สามสิเว้ย อันนี้สี่ และก็ต่อมากลับด้านฟลิปฟลอป อันสุด ช่างมัน นี้ก็ได้วะ อ่ะประมาณแล้วกันในอย่างน้อยผมก็มองแล้วรู้ มาเริ่มจากข้างล่างหาย ผมเผลอกดวาง ผมต้องห้ามกดวางเด็ดขาดสินะ กว้างๆโอเค ไม่ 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 หนึ่ง ไม่ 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 สอง ไม่ สาม ไม่ สาม ไอ้นี้ผมนับได้สามนะครับ ลบตัวลบด้วย ก็คือถ้าง่ายๆในห้องสอบนะครับ ผมก็จะ ไล่จากมุมไปเลย ที่จริงตอนผมทดปีเนี้ยผมอะทำ ลากแบบเนี้ยครับแล้วผมก็ ลากลบ ลากเบาๆครับแล้วก็ลบถ้าไม่ลากผมว่าผม บวกในใจยังไงก็บวกพลาดชัวร์ๆครับผมเอาชัวร์ไว้ก่อน ไอ้นี้บวกกัน ก็ได้เป็นเท่าไหร่2คูณ7เนาะ เป็น14วิธี นะครับ โอเค สำหรับข้อสอบนานาชาติรอบ2 ปี2566ข้อที่22ถึง25ผมก็เฉลย เสร็จแล้วนะครับใช่ไหม โอเค ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรหรือว่าคิดว่าผม เฉลยผิดข้อไหนก็สามารถทักเพจ Math BY Champion มาถามผมได้นะครับ และผมอยากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
morninglightmusic.io. morninglightmusic.io.